ครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับการทดสอบรถยนต์นะครับ และรถข้างๆผมนะครับ เรียกได้ว่าเพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานในประเทศไทยนะครับ กับ Taycan Cross Turismo นะครับ ที่มีรูปแบบเป็นแบบ crossover นะครับ เหมือนแบบเป็นรถแนวขับสี่นะครับ Sedan ที่ถูกยกสูงขึ้นมานะครับ พร้อมกับการลุยได้มากขึ้นนะครับ และจะแตกต่างกับ Taycan ตัวปกติ Sedan ยังไงกันบ้างนะครับ และดีกว่ายังไงกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวเรามาไล่กันดูทีละส่วนนะครับ แต่แน่นอนครับ รูปแบบของตัวรถเนี่ยเราจะเห็นได้ตั้งแต่ภายนอกนะครับ คือตัวรถเนี่ยถูกยกสูงขึ้นและสามารถปรับยกสูงได้ขึ้น สามสิบ มิลลิเมตรนะครับ เรียกว่าสามารถยกจากชุดตัวโช้คอัพของเขาได้นะครับ เป็นโช้คแบบไฟฟ้าถุงลมนะครับ แน่นอนครับ พอตัวรถสูงขึ้นที่จะแตกต่างกันเลยอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือตัว part ต่างๆนะครับ หน้าตาของเขาเนี่ยก็เหมือนกับ Taycan ตัวปกตินะครับ แต่ part ต่างๆครับ ตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยกับคิ้วต่างๆนะครับทำให้ดูมีเป็นรถในสไตล์ออฟโรดมากขึ้นนะครับ ล้อของเขาเนี่ยได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นตัวขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เจ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้จะได้ล้อ สิบเก้า นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวแต่งพิเศษ ดังนั้นก็จะเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ถัดมาที่ด้านข้างนะครับ กับคิ้วนะครับ ซุ้มล้อเนี่ยลากยาวมาที่คิ้วด้านล่างนะครับ เป็นสไตล์ออฟโรดเช่นเดียวกันนะครับ ผมลุยมาในวันนี้ครับ ก็จะสังเกตได้ว่านะครับ ตัวรถเนี่ยสามารถลุยในพื้นที่ต่างๆ เป็นดินเป็นทรายได้ดีกว่าตัว Sedan แน่นอนนะครับ เรียกว่าหมดกังวลในการลุยมากขึ้นนะครับ ด้านท้ายเนี่ยชัดเจนเลย มันมีความแตกต่างนะครับ เพราะตัวรถของเขาเนี่ยเป็นตัวแนวสไตล์ Turismo นะครับ ก็คือท้ายของเขาเนี่ยลากยาวมาจนถึงตรงกันชนด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นตัว Sedan ปกติแน่นอนครับ ตัวด้านท้ายเนี่ยก็จะโดนตัดลงมาแบบนี้นะครับ พร้อมทั้งมีราวเหล็กเป็นหลังคา สามารถใส่แหลกบรรทุกสัมภาระต่างๆได้มากขึ้นนะครับ เรามาดูที่ตอนท้ายรถกันนะครับ แน่นอนครับ รถเนี่ยจะมีรูปแบบหรือทรงคล้ายๆตัว Sedan นะครับ ท้ายของเขาก็จะเปิดเป็นแบบแนวตั้งขึ้นนะครับ ก็คือไม่มีฝาท้ายนะครับ ฝาเนี่ยก็จะเชื่อมกับตัวกระจกเช่นเดียวกันนะครับ Taycan Cross Turismo นะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ตัว S นะครับ กับตัวนี้ก็เป็นตัว โฟร์ เอส นะครับ และตัวสูงสุดของเขาก็เป็นตัว Turbo S นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Sedan เนี่ยมีทั้งหมด สี่ รุ่นให้เลือกด้วยกันนะครับ ก็จะมีความแตกต่างครับ แต่ราคาของตัวนี้ก็จะเพิ่มหรือแพงกว่าตัว Sedan เนี่ย ถ้าในรุ่นเดียวกันตัว โฟร์ เอส เนี่ยอยู่ประมาณ สี่แสน บาทนั่นเองนะครับ ก็ แต่สิ่งที่แตกต่างและได้เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยจะมีอะไรบ้างครับไล่กันทีละส่วนเลยอ่ะเรามาเปิดท้ายกันดูนะครับ ท้ายก็กดง่ายๆครับ หรือว่ากดจากกุญแจรีโมทนะครับ แน่นอนครับ คือท้ายรถอย่างที่บอกครับ มันมีความกว้างแล้วพื้นที่เก็บสัมภาระต่างๆเนี่ยมันเก็บได้มากกว่าตัว Sedan แน่นอนครับ เพราะว่าท้ายเนี่ยถ้าพร้อมพับเบาะเนี่ยจะเพิ่มพื้นที่เป็น หนึ่งพันสองร้อย ลิตรนะครับ เรียกว่าเก็บหรือขนสัมภาระไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดเนี่ยได้ดีกว่าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเบาะนั่งตอนหลังกันก่อนนะครับ ว่าจะแตกต่างยังไงกันบ้างครับไปไปดูกันนะครับ ครับผมและก็เราเข้ามานั่งที่ตอนท้ายรถแล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้นะว่าครับสิ่งที่ชัดเจนและแตกต่างจากตัว Sedan เลยนะครับ ก็คือตัว headroom นั่นเองนะครับ เพราะว่า headroom เนี่ยมันเหลือมากๆครับ อันนี้ผมนั่งแบบหลังตรงเลยนะครับ ก็คือ headroom เนี่ยจะเหลือค่อนข้างเยอะนะครับ และด้วยรูปแบบของตัวรถคันนี้เป็น panoramic ไม่ใช่ซันรูฟนะครับ เป็นหลังคาแก้วทั้งหมดนะครับ ลากตั้งแต่ตอนท้ายรถนะครับ จนถึงด้านหน้ารถเลย คือกระจกตัวนี้ก็เป็นกระจกตัดแสงแล้วก็กันแสงนะครับ คือถามว่ากลางวันร้อนไหม วันนี้ผมทดสอบวิ่งมาจนถึงบางแสนนะครับ คือตัวกระจกร้อนมาก แต่ว่า อากาศหรือว่าไอร้อนที่ลงมาจากตัวกระจก เรียกว่าไม่มีนะครับ ตัวเบาะของตัวนี้ก็คือนั่งค่อนข้างดี ผมเรียกว่านั่งดีกว่าตัว Sedan นะครับ เพราะว่าตัว Sedan เนี่ยเขาจะแบ่งช่องนั่งเนี่ยเป็นทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ คือด้านท้ายรถเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเป็น ช่องเก็บของลงมานะครับ ก็คือเหมือนเป็นหลุมลงไปนั่งครับ จะโดนฟิกมากกว่า มันดูมีความสปอร์ตมากกว่า แต่ตัวเนี้ยจะดูแบบว่าถ้าเด็กนั่งตรงนี้ก็ยังพอนั่งได้นะครับ เรียกว่านั่งได้หลากหลายรูปแบบมากกว่านะครับ แอร์ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คือแอร์เป็นระบบสัมผัสตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็แอร์ทั่วถึงแน่นอน เบาะที่นั่งนี่ legroom ก็ถือว่ายังเหลือนะครับ โดยรวมเนี่ยด้านท้ายรถเนี่ยชัดเจนว่านั่งดีขึ้นแล้วก็สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนด้านหน้าก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมและในส่วนที่นั่งด้านหน้าของผู้ขับขี่นะครับ ก็แน่นอนเหมือนกันไม่ได้แตกต่างจากตัว Taycan ตัว Sedan นะครับ ก็มีการปรับโหมดต่างๆเนี่ยก็ใช้งานได้ง่ายๆนะครับ ถ้าปรับที่หน้าจอผู้ขับขี่เนี่ยก็สามารถปรับได้ที่ตำแหน่งตรงนี้จะให้เป็นรูปแบบไหนบ้างนะครับ ใช้งานได้ง่ายๆนะครับ ดูฟังก์ชันในโหมดต่างๆของการขับขี่ก็ดูได้ที่ตำแหน่งหน้าจอเช่นเดียวกันนะครับ ตำแหน่งจอด้านข้างเนี่ยก็สามารถปรับได้นะครับ คือด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยอันนี้สามารถปรับไฟเป็นอัตโนมัติได้เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ ตัวรถคันนี้อย่างที่บอกนะครับ สามารถยกขึ้นได้นะครับ ก็เพิ่มความสูงให้กับเขาได้ง่ายๆครับ ตรงตำแหน่งตรงนี้ก็สามารถยกรถขึ้นได้นะครับ และที่ง่ายไปกว่านั้นก็คือตัวรถคันนี้นะครับ ปรับโหมดต่างๆ นี่ก็สามารถปรับได้ที่ตำแหน่งตรงพวงมาลัยตรงนี้นะครับ ก็ปรับได้ง่ายๆนะครับ ในฟังก์ชันของหน้าจอด้านซ้ายก็สามารถปรับได้ที่ตำแหน่งพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับ ในส่วนของตัววัสดุต่างๆ เป็นแบบ soft touch นะครับ แต่เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาเบาะสีไหนแบบไหนเนี่ย อันนี้เราสามารถ custom ได้ shortcut ตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับระบบแอร์นะครับ แล้วเป็น shortcut ที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ ก็นี่โหมดที่เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นโหมดขับสี่นะครับ หรือ Gravel นะครับ ก็สามารถกดที่ตำแหน่งนี้ได้ เพราะไม่สามารถปรับที่โหมดตรง Drive ตรงนี้ได้นะครับ เป็นโหมดที่เพิ่มเติมขึ้นมา เปิดปิดต่างๆ ดูหน้าจอต่างๆนะครับ ก็เครื่องเสียงเนี่ยก็สามารถกดที่ตำแหน่งตรงนี้ก็จอมันก็จะขึ้นที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันต่างๆของตัวรถเนี่ยปรับได้ที่หน้าจอตรงกลางนะครับ ตั้งแต่โหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ เลือกโหมด ลึกลงไปว่าเป็นโหมดอะไรที่เราจะใช้งานณตอนนี้ในการขับขี่นะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ ความสูงของเขานะครับ ก็สามารถปรับได้ทั้งหมด ห้า ระดับนะครับ ก็แล้วก็ตัวย่ออีกอย่างนึงก็ recap นะครับ ก็คือเป็นการชาร์จพลังงานกลับให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับกับ Electric Sport Sound นะครับ เรียกว่าเป็นการสร้าง sound หรือเสียงสังเคราะห์ขึ้นมานะครับสำหรับตัวรถไฟฟ้าคันนี้นะครับ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ก็ดูได้รอบตัวรถนะครับ และในส่วนของ Lane Keep ต่างๆ ก็สามารถปรับได้ที่ตำแหน่งตรงพวงมาลัยตรงนี้นะครับ แล้วก็ทิปในการขับขี่นะครับ ก็จะจะบอกสถานะของตัวรถนะครับ ว่าเราใช้มาระยะทางประมาณเท่าไหร่ แล้วก็บอกอัตราสิ้นเปลืองต่างๆนะครับ ของตัวแบตเตอรี่นะครับอ่ะ แล้วสุดท้ายก็เราสามารถแต่งเป็น ไฟต่างๆ ภายในตัวรถนะครับ กลางคืนก็ ambient light หรือว่าไฟต่างๆ ในตัวรถ โดยประมาณตรงนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของเรื่องการขับขี่เนี่ยจะเป็นไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะแตกต่างจากตัว Sedan ไงกันบ้างนะครับไปเราไปดูกันนะครับ ครับผมเราก็มาทดสอบการขับขี่กันดูนะครับ กับตัว Taycan Cross Turismo นะครับ ตอนนี้นะครับฝนตกๆเนี่ยถามว่าทางตรงนี้เป็นไงบ้างคือมันก็ไม่ได้ทุรกันดารมากนะครับ คือถ้าเราจะเดินทางโดย Taycan ปกติเนี่ยก็คือค่อนข้างยากกว่าแน่นอนครับ แต่ว่าสำหรับตัว Cross ตัวนี้ครับมันก็ง่ายมากขึ้น ใต้ท้องเรามันสูงขึ้น มันก็ทำให้ผ่านพื้นที่เนี่ยที่มันเป็นทางดินต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็ออกพื้นที่ที่มันเป็นถนนดำปกติแล้ว คือสิ่งที่มันแตกต่างและดีขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ด้วยตัวยางหรือล้อนั่นเองนะครับ คือล้อของตัวนี้มันเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วทำให้ซีรีส์ยางเนี่ยมันมีความหนามากขึ้นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว Taycan ปกตินะครับ มีล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกว่ามันมีความแตกต่างล้อ ยี่สิบ นิ้วดีกว่ายังไง เมื่อเจอผ่านอุปสรรคต่างๆ เช่นหิน เช่นอะไรอย่างเงี้ย ความบางของยางเนี่ย ถ้ามันบางมากๆเนี่ย มันอาจจะทำให้กระเทือนขึ้นมาที่ตัวแม็กได้ แต่พอมันมีความหนามากขึ้นเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถลุยได้มากกว่านะครับ เรามาพูดกันในส่วนของเรื่องมอเตอร์และพละกำลังของตัวนี้นะครับ ตัวที่เรานำมาทดสอบตัวนี้ก็คือเป็น Taycan ในรุ่น โฟร์ เอส นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับมีแรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ แต่ว่าแรงม้าจะเพิ่มขึ้นได้ยังไง ก็คือตัวนี้สามารถทำ Overboost หรือว่าเรียกกำลังสูงสุด ในโหมด Launch Control ที่เราจะต้องการแบบทำศูนย์ถึงร้อย แรงม้าคันนี้จะขยับไปที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ เรียกว่าแรงมากๆนะครับ กับแรงบิดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ศูนย์ถึงร้อย คันนี้ทำได้อยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ เรียกว่าแรงมากๆสำหรับรถ body ใหญ่ขนาดนี้นะครับ คือตัวนี้ถ้าเทียบกับตัว Taycan ปกตินะครับ โฟร์ เอส เหมือนกันเนี่ย คันนี้จะมีแรงม้าที่มากกว่านะครับ เพราะตัว Taycan ปกติเนี่ย ตัว โฟร์ เอส นะครับ ไม่ได้เทียบกับตัวอื่น โฟร์ เอส เนี่ย ตัวนั้นก็จะมีแรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าเท่านั้นเองนะครับ แต่ในส่วนของแรงบิดเนี่ย จะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เรียกว่าแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ คือถามว่าเขาทำแรงม้าเพิ่มขึ้นมาทำไม แน่นอนครับ คือตัวนี้มันมีราคาที่แพงกว่า และอีกส่วนหนึ่งเท่าที่ผมคาดว่านะครับ คือถ้าดูจากน้ำหนักตัวเนี่ย ตัวนี้จะมีน้ำหนักมากกว่าตัว โฟร์ เอส เนี่ย หนึ่งร้อย กิโลนะครับ และอีกส่วนหนึ่งครับ คันนี้ถ้าเราเติมแบตเตอรี่เนี่ยเต็มมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะสามารถวิ่งได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร นั่นเองนะครับ คือเรียกว่าวิ่งได้ไกลมากขึ้นกว่าตัวปกตินะครับ ในส่วนของตัว Taycan โฟร์ เอส ปกตินะครับ ตัวนั้นน่ะก็จะวิ่งอยู่ได้ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ เรียกว่าคันนี้เพิ่มมาถึง ห้าสิบ กิโลเมตร และในส่วนของเรื่องการขับขี่นะครับ เราพูดเรื่องตัวแรงม้าไปละ ในพูดเรื่องการขับขี่กันบ้างดีกว่าครับ เราเริ่มต้นกันในโหมดต่างๆเลยนะครับ ก็คือการปรับโหมดของเขาเนี่ย คือสิ่งที่ดีสำหรับ Porsche เลยก็คือการปรับโหมดง่ายๆสำหรับปลายนิ้วเลยครับ คือสามารถปรับได้ที่ตรงพวงมาลัยนั่นเองนะครับ คือเราไม่ต้องละสายตาไปไหน แล้วก็การปรับทุกครั้งเนี่ย มันก็จะขึ้นแจ้งที่หน้าจอนะครับ ว่าเราอยู่ขับขี่อยู่ในโหมดไหนเนี่ย ตอนนี้ผมขับอยู่ในโหมดที่มันเรียกว่า Range Mode นะครับ ก็คือโหมดที่มันประหยัดที่สุดเลย หรือ Eco Mode นั่นเองนะครับ คือตัวนี้ก็แน่นอนครับ การประหยัดตัวแบตเตอรี่นั่นก็คือ ทำให้แอร์เนี่ย drop ลง เครื่องยนต์หรือมอเตอร์เนี่ยก็จะทำงานหลักๆนะครับ ที่ตัวหน้าตัวหลังก็จะไม่ได้ทำงานละ เพื่อให้ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นนะครับ อีกอย่างนึงครับ คือเขาจะล็อกความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ทำให้ได้ระยะการเดินทางที่มากที่สุดนะครับ และโหมดต่อไปของเขาก็คือโหมด normal นะครับ ในโหมด normal นะครับ ก็คือเหมือนเป็นโหมดใช้งานทั่วไปนะครับ สตาร์ทรถทุกครั้งเนี่ย หรือเราเข้ามาในรถก็จะปรับเป็นโหมด normal ให้ทุกครั้งนะครับ โหมด normal เนี่ยเป็นโหมดกลางๆที่เราใช้งานปกติ คือจุดเด่นอย่างที่บอกครับ ช่วงล่าง firm คันนี้แน่นอนครับ พละกำลังเรียกว่าเวลาเรากดคันเร่งทุกครั้งเนี่ย เนี่ย กดเหมือนจะแซง คือช่างภาพผมแทบจะถ่ายไม่ได้ พลังของเขานี่เรียกว่าศูนย์ถึงร้อยไม่ต้องคุยครับ เพราะว่ากำลัง หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ แรงบิดของเขาเนี่ยเรียกว่ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามคันเร่งแน่นอนเลย แล้วช่วงล่างอย่างที่ผมบอกนะครับ คือมันมีการเกาะถนนที่ดีมากเนี่ย นี่คือโหมด comfort ปกตินะครับ คือยังไม่ได้ปรับเลย อ่ะ ลองสปอร์ตดู อ่ะ เสียง เสียงอันเนี้ยก็คือเป็น sound อิเล็กทรอนิกส์นะครับ จริงๆเขาก็ไม่ได้มีเสียงอะไรนะ แต่พอกดปุ๊บ แน่นอนครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ในระยะทางที่ผมมองว่าเมื่อกี้ประมาณแบบ หนึ่งถึงสอง วิเท่านั้นเอง ในเรื่องการเร่งแซงเนี่ย ไม่ต้องห่วงสำหรับ Taycan นะครับ คือมันทำได้ดีมากๆ แล้วโหมดต่อไปก็คือโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับ แน่นอนครับ คือทุกอย่างเปลี่ยนไปคือคันเร่งจะไวขึ้นนะครับ อันนี้ก็แน่นอนกินพลังงานมากขึ้นนะครับ และหน้าจอนี่ที่แสดงให้เห็นของตัวแบตเตอรี่เนี่ยยังเท่าเดิมแต่ว่าระยะทางเนี่ยหายไปจากโหมดปกติเนี่ยถึงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรนะครับ ช่วงล่างมีการปรับเปลี่ยนเป็น Adaptive นะครับ ถุงลมที่ทำให้ตัวรถคันนี้มีการ firm ขึ้นนะครับ พวงมาลัยเนี่ยก็แน่นอนครับ มันจะมีน้ำหนักที่ดีขึ้นตอบสนองได้เร็วขึ้นทุกอย่างนะครับ และโหมดต่อไปก็คือโหมด Sport Plus นั่นเองนะครับ คือ Sport Plus เนี่ยก็จะเหนือกว่าตัว Sport ขึ้นไปอีกนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น อี เอส พี นะครับ หมายความว่าเขายังตัดแต่ว่ายังจับอยู่บ้างนะครับ คือเรียกว่าให้มีการขับขี่ที่สนุกสนานมากขึ้น และเหมือนตัว Sport Plus เนี่ยจะเน้นการใช้งานใน track หรือการขับขี่ในความเร็วสูงมากกว่านะครับ และโหมดต่อไปก็คือโหมด Individual นะครับ ก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนตามรูปแบบการใช้งานก็คือเราจะปรับเครื่องช่วงล่างพวงมาลัยต่างๆนะครับตามความต้องการของเรานะครับ และที่เพิ่มเติมจากตัว Taycan ปกตินะครับ ก็คือ Gravel นั่นเองนะครับ Gravel นี่ก็คือเป็นโหมดเหมือนขับ สี่ หรือ สี่คูณสี่ เป็นแบบ Off Road นั่นเองนะครับ ตัวรถก็จะคำนวณเองนะครับ เป็น All Wheel Drive ก็คือเรียกว่าเขาจะคำนวณตามความเหมาะสมของพื้นที่นะครับ ในการที่เราลุยเข้าไปเนี่ย ก็เขาจะเรียนรู้ว่ามันจะต้องจับที่ล้อหน้ามากกว่า หรือว่าล้อหลังทำงานมากกว่ากันนะครับ เรียกว่าจะมีการปรับเองอย่างอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย เรียกว่าสะดวก ง่ายๆนะครับกับการใช้งานของตัว Taycan Cross นะครับ คือเรียกว่าถ้าได้ลองสัมผัสหรือได้ทดลองขับนะครับ จะรู้ได้เลยว่าคืออนาคตเนี่ยมันคือรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ เป็นสิ่งที่ Taycan เนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองแซงดูครับ อืม ไม่ต้องลุ้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ มันคืออนาคตของรถไฟฟ้าแน่นอนครับ และตัวระบบความปลอดภัยต่างๆของตัว โฟร์ เอส ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าก็มีมาให้ประมาณหนึ่งแล้วกัน ก็คือเขามีตัว lane keep ให้นะครับ กดง่ายๆ ถ้าออกจากเลนเนี่ยก็เตือนแล้วก็ดึงพวงมาลัยกลับให้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว เป็น Cruise Control มาให้นะครับ ก็เรียกว่าให้เป็นหลักๆก็ สองตัวประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นการใช้งานที่ พอเพียงแล้วกันครับสำหรับตัว โฟร์ เอส ตัวนี้นะครับ ครับผมแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งนะครับที่ผมอาจจะลืมพูดไปนิดนึงก็คือตัวปุ่มนี้ครับเหมือนเป็นรูปถ่านไฟฉายนะครับ แล้วก็มีวงกลมล้อมรอบนะครับ พร้อมหัวลูกศรเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวช่วยในการที่เรียกว่าประหยัดแบตเตอรี่พร้อมกับเรียกพลังงานกลับมาให้มากที่สุดครับ แต่ในส่วนของรถสไตล์นี้นะครับ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นปกติ หรือว่าเป็นรถในตระกูลรถไฟฟ้านะครับ เขาอาจจะเรียกว่า e-pedal ก็ตัวนั้นก็เป็นตัวเรียกพลังงานกลับให้มากที่สุดเช่นเดียวกันครับ เวลาเราถอนคันเร่งหรือว่าเราแตะเบรกเนี่ย การชาร์จไฟกลับเนี่ยก็จะทำให้ได้มากที่สุด ก็ถ้าเป็นตัวอย่าง Nissan Leaf ตัวอย่างแล้วกันนะครับ คือเขาอาจจะมีการหน่วงแบตเตอรี่เนี่ย คือเวลาเรา ถอนคันเร่งเนี่ยปุ๊บ เหมือนเรากดเบรกเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการหน่วงไฟกลับให้ได้มากที่สุด แต่ในส่วนของตัว Taycan Cross ตัวเนี้ย ก็อย่างที่บอกนะครับ รถในสไตล์แบบนี้ คือเขาไม่ได้หน่วงอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าหัวทิ่มหัวตำนะครับ ตัวนี้จะหน่วงแค่รู้สึกว่าเราเหมือนถอนคันเร่งแล้วเราเข้าคาเกียร์ไว้ทำให้ตัวรถเนี่ยมันจะหน่วงลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับทำให้ตัวไฟหรือแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จกลับไปได้ให้มากที่สุดนะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ตัวไฟเนี่ยสามารถเพิ่มเติมหรือเพิ่มระยะทางในการขับขี่ให้ได้มากที่สุดนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่หลายๆคนกังวลกับรถไฟฟ้าว่าจะวิ่งได้ระยะทางไกลแค่ไหนนะครับ แน่นอนครับวันนี้ผมรับรถทดสอบมาตั้งแต่เช้านะครับ คือตัวเลขตอนเช้าเนี่ยเขาแจ้งอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และตัวเลขของหน้าปัดเนี่ยก็สามารถวิ่งได้อยู่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบถึงสี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันที่ผมจอดอยู่ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ ส สามร้อยสิบหก กิโลเมตรที่ระยะทางที่ผมวิ่งเหลือ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าผมเนี่ยขับมาร้อยกว่ากิโล พร้อมทั้งเรียกว่าใช้งานแบบปกติไม่ได้แบบใช้งานแบบประหยัดนะครับ การทดลองของผมเนี่ยก็คือขับในทุกๆโหมดเลย เรียกว่าขับทั้งเร็วทั้งช้าสลับกันไปเนี่ย คือเหมือนใช้งานปกติเลย ตัวเลขของเขาเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ คือไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย และผมเนี่ยก็ต้องเอารถไปคืน ก็สามารถขับกลับได้อย่างสบายใจ คือขับกลับกรุงเทพเนี่ยก็จะสักประมาณร้อยกว่าโลเนี่ย ตัวเลขก็ยังเหลือที่จะใช้งานในเมืองได้อีกหนึ่งวันแน่นอนครับ ดังนั้นเนี่ยตัวเลขหรือแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ กับ Porsche Taycan Cross เนี่ย แน่นอนผมรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับที่เขาเคลมไว้ที่หน้าจอมากๆนะครับ และเดี๋ยวนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยก็มีสถานีชาร์จเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ชาร์จมีแบบ Quick Charge นะครับ ก็ชาร์จในประมาณ ยี่สิบ นาทีเนี่ยได้แบตเตอรี่มาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมาะสมกับการใช้งานที่เราสามารถคำนวณได้เช่นกัน และหมดกังวลในการเดินทางได้ด้วยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดกับ Taycan โฟร์ เอส นะครับ เป็นตัว Cross Turismo นะครับ ซึ่งมีความแตกต่างจากตัว Sedan Taycan นะครับ คือในเรื่องของตัวรถนะครับที่ชัดเจนนะครับ รูปแบบของตัวรถเนี่ยมีความแตกต่างแน่นอนนะครับ ในการใช้งานของเขาเนี่ย ถ้าตัว Sedan เนี่ยมันเน้นไปทางสปอร์ตมากกว่า เน้นใช้งานในเมืองมีความสปอร์ตนั่งได้สี่คน แต่พอเป็นตัว Cross นะครับ ตัว Cross ตัวนี้ชัดเจนในเรื่องการใช้งานที่แบบว่าถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยมันจะสามารถลุยได้มากกว่าตัว Sedan แน่นอนนะครับ หมดความกังวลในเรื่องสภาพเส้นทางนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมมาในครั้งนี้ครับ สภาพเส้นทางเนี่ยก็มีการลุยบ้างเล็กน้อยนะครับ ตัวยางที่มันหนาขึ้น และสภาพถนนที่อาจจะต้องเพิ่มความสูงของตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็สามารถยกได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรียกว่าคันนี้มันเหมาะกับการใช้งานในเมืองพร้อมกับการเที่ยวในต่างจังหวัดได้ด้วยนะครับ เรียกว่าครบครันมากๆแล้วครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ Turismo นะครับ แน่นอนครับ ท้ายของเขาเนี่ยก็คล้ายๆรถแฮชแบ็กนะครับ ทำให้คนนั่งด้านหลังนั่งได้สบายมากขึ้น พร้อมกับการเก็บสัมภาระที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ และความสวยงามจากไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix นะครับ เรียกว่าถ้าดูลึกๆนะครับ เส้นของไฟหรือการออกแบบต่างๆของเขานะครับ ตั้งแต่ไฟหน้าและไฟท้ายนะครับ เป็นเส้นไฟเหมือนการเดินไฟฟ้าของตัวรถนะครับ เหมือนเป็นลาย circuit นะครับ อันนี้ผมว่ามันดูมีความสวยและเขาเน้นการออกแบบที่รายละเอียดลงไปลึกๆนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าเทียบกันกับตัว Cayenne นะครับ คือถามว่ามันแตกต่างยังไง แน่นอนครับ Cayenne เนี่ยจะมีความใหญ่โตมากกว่านะครับ แต่ตัวนี้ครับ Taycan ซึ่งเป็น electric ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับการใช้งานที่หลากหลายรูปแบบมากกว่านะครับ ตัวรถซึ่งมีความแรงนะครับ อนาคตเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าเข้ามาแทนที่แน่นอนนะครับ และ Porsche ก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีรถสปอร์ตเป็นรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ กับค่าตัวของตัวนี้นะครับ Taycan โฟร์ เอส นะครับ เป็น Cross Turismo นะครับ เจ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เรียกว่ามีความคุ้มค่ามาก ๆ นะครับสำหรับคนที่ชอบในสไตล์รถที่เป็นสปอร์ตพร้อมกับว่าเป็นรถครอบครัวได้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ลองติดต่อที่ปอร์เช่ประเทศไทยกันดูนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ